สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมโฟกจาก volkyfootballboots นะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่คลิปวิดีโอรีวิวรองเท้าสตั๊ดจากผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีรองเท้ารุ่นที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วนะครับ โดยรองเท้าที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆคู่นี้นะครับก็คือเจ้า Adidas F50 Elite Messi นะครับ ตัวนี้จะมีชื่อว่า Triunfo Estrella นะครับ แล้วก็จะอยู่ในชุดพื้นแบบ FG หรือว่า Firm Ground นั่นเองนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพูดถึงข้อมูลทั่วไปของรองเท้ารุ่นนี้ให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันเพิ่มเติม ก่อนที่จะพูดถึงสเปคแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆในรองเท้ารุ่นนี้ครับ แล้วก็จะมีการชั่งน้ำหนักลองสวมนะครับ บอกพูดถึง feeling ในการสวมใส่ให้ได้ฟังกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการพูดถึงความคิดเห็นของผมที่มีต่อรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจในรองเท้ารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะให้รับชมวิดีโอตัวนี้ให้จบกันด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe channel ของผมให้ด้วยนะครับ ขอแจ้งสิทธิพิเศษกันสักนิดนึงนะครับสำหรับchannel ของผมตอนนี้นะครับก็ได้เปิดระบบสมาชิกกันแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิก VFB Squad ได้นะครับ ก็สำหรับสมาชิกเนี่ยก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับชมวิดีโอตัวใหม่ก่อนใครนะครับ หรือว่าจะมีสัญลักษณ์พิเศษหน้าชื่อรวมถึงช่องสำหรับคอมเมนต์เฉพาะสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับการเข้ามาเป็นสมาชิก VFB Squad นั้นก็มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่เดือนละ 35 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับ เรามากลับเข้าสู่เนื้อหาของวิดีโอกันเลยนะครับ สำหรับเจ้า F50 Elite Messi เนี่ย ก็จะเป็นตัวสี Signature ของ Lionel Messi นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีลำดับที่ 2 ต่อจากตัวคู่สีทองนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ทราบนะครับ ตัว F50 เนี่ย ก็จะเป็นรองเท้าสาย speed generation ล่าสุดของทาง Adidas นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวสีคอลเลคชันปกติเนี่ยผมเคยรีวิวเอาไว้ใน channel แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ชมคลิปตัวนั้นนะครับ ก็สามารถคลิกไปรับชมกันได้นะครับ อาจจะได้เปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างตัวปกติกับตัวสีของเมสซี่ด้วยนะครับสำหรับเรื่องดีไซน์เนี่ยเจ้าตัว F50 สีของเมสซี่เนี่ยก็จะมีดีไซน์หลาย ๆ อย่างที่มีความแตกต่างไปจากตัว F50 ตัวสีปกติที่เป็นคอลเลกชันทั่วไปนะครับ สิ่งแรกที่เห็นชัดเลยคือลวดลายของตัวรองเท้านะครับที่เขานำเอาดีไซน์จากตัว F50 Adizero Prime นะครับมาใช้ในตัว Signature ของ Messi ทั้งตัวสีทองแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะสังเกตได้จากตัวลวดลายตรงช่วงกลางของรองเท้ารวมถึง ตรงขอบของรองเท้านั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับที่ผมถืออยู่จะเป็นตัว Elite ซึ่งเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับสำหรับสี Signature ของ Messi เนี่ยนอกจากตัว Elite ที่เป็นตัวท็อปแล้วเนี่ยก็จะมีตัว League ซึ่งเป็นตัวระดับรองบ๊วยด้วยอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับแพ็กเกจในกล่องนะครับก็จะมีคล้ายคลึงกับตัวสีปกติเลยนะครับ ก็คือจะมีถุงผ้าแถมมาให้นะครับตัวจะมีโลโก้ของ Messi สกรีนไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นรองพื้นแบบ comfort นะครับแถมมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นแผ่นรองที่มีความหนาแล้วก็ ความนุ่มมากกว่าตัวแผ่นรองแบบ speed ที่มาในตัวรองเท้านะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้ feel ที่นุ่มสบายเท้ามากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้แผ่นรองตัวนี้แทนได้นะครับ เรามาดูกันต่อในส่วนของสเปค และก็เทคโนโลยีต่างๆในรองเท้ารุ่นนี้กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นจาก upper กันเช่นเคยนะครับ นี่เป็นความแตกต่างแรกและเป็นความแตกต่างหลักๆ เลยก็ว่าได้ระหว่างตัวสี signature ของเมสซี่กับตัวสีปกติทั่วไปนะครับ นั่นก็คือตัว signature ของเมสซี่เนี่ยใช้ upper ที่เป็น upper Hybrid Touch นะครับ ซึ่งเพื่อนๆ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อ Hybrid Touch นี้ดีนะครับ เพราะว่าเป็น upper หนังสังเคราะห์ที่ทาง Adidas เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้เลียนแบบคุณสมบัติหรือว่า feeling แบบหนังแท้นะครับ โดยที่รองเท้าคู่นี้นะครับจะใช้ upper เป็น Hybrid Touch แทบจะทั่วทั้งตัวรองเท้าเลยนะครับ จะมียกเว้นเพียงแค่ช่วงส่วนบริเวณส้นเท้ากับตรงใกล้ๆ ข้อเท้าตรงนี้เท่านั้นนะครับ ที่วัสดุจะเป็นเหมือนกับผ้าตะข่ายนะครับ แล้วก็ส่วนของลิ้นที่จะเป็นวัสดุพรามิดส่วนที่เหลือทั้งหมดจะเป็น Hybrid Touch หมดเลยนะครับ Upper Hybrid Touch เนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะสร้างชื่อมากที่สุดในช่วงตัว F50 Adizero ปี 2014 รวมถึงเป็น Upper ที่ใช้ในตัว Predator 24 นะครับ ซึ่งเป็น Generation ปัจจุบันที่ทำวิดีโอตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ ตัวนั้นจะเป็น Hybrid Touch 2.0 นะครับ Feeling ของ Upper Hybrid Touch ของรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็น Upper ที่นิ่มมากๆนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นตัวเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ feel แบบเหมือนกับเรียกว่าใกล้เคียงกับ feel ของตัว F50 2014 มากๆนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่า Upper ตัวนี้แม้ว่าจะเป็น Hybrid Touch เหมือนกับตัว Predator เนี่ย แต่ feel ของตัวนี้ให้ feel ที่มีความนิ่มแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติกว่ามากๆ อาจจะเนื่องด้วยว่าดีไซน์ของรองเท้าเนี่ยเป็น Hybrid Touch แบบโล่งๆ ไม่ได้มีพวกแถบปั่นแถบยางอะไรมารบกวนเลยนะครับทำให้ Upper ตัวนี้มันให้ feel ที่นิ่มแล้วก็เป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความบางเนี่ย ตัวนี้อาจจะหนากว่า Upper ตัว Fiber Touch ของตัวสีปกติอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าเรื่องของความนิ่มความยืดหยุ่นเป็นธรรมชาติเนี่ยตัวนี้ดีกว่ากันมากๆนะครับ แต่แม้ว่าผมจะชอบ feel ของตัว Hybrid Touch ของสีเมสซี่เนี่ยมากกว่าตัว Fiber Touch ของสีทั่วไป แต่ไม่ได้หมายความว่า Upper Fiber Touch เนี่ยด้อยกว่าตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ความชอบของผู้สวมใส่ซะมากกว่านะครับ ถ้าใครชอบ feel แบบว่านิ่มๆ มีความแบบเป็นหนังสังเคราะห์ที่ใกล้เคียงหนังแท้ แต่ว่าไม่ได้ต้องการ feel ที่แบบดิบหรือว่าบางเฉียบใกล้เคียงเท้าเปล่ามากจนเกินไปเนี่ย ก็จะชอบ feel ของตัว Hybrid Touch ตัวนี้มากกว่า ในขณะที่ใครที่ชอบ feel แบบว่าดิบๆเลยนะครับ เป็นความแบบ บางๆ ใกล้เคียงเท้าเปล่ามากๆเนี่ยก็อาจจะชอบ feel ของ Fiber Touch มากกว่าก็ได้ แต่ส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่าตัวนี้จะให้ feel ที่นิ่มเป็นธรรมชาติกว่า ในขณะที่ Fiber Touch จะมีความกระด้างคล้ายๆพลาสติกอยู่เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนผิวสัมผัสของรองเท้านะครับ ก็จะมีการเสริมลวดลายที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆตรงนี้เอาไว้นะครับ ทั้งฝั่งข้างเท้าด้านในแล้วก็ข้างเท้าด้านนอกเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะให้ความฝืดนิดๆในการสัมผัสบอลนะครับ จะมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับตัวเทคโนโลยี Sprint Web ในสีปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่า ตัว ความนูนของเส้นเหล่านี้จะน้อยกว่า แล้วก็ไม่ได้ให้ feel ที่ฝืดเท่ากับตัว Sprint Web ในสีปกติทั่วไปนะครับ แต่ก็ พอจะช่วยให้ เรียกได้ว่าสัมผัสเนี่ยไม่ลื่นจนเกินไปได้ในระดับหนึ่งนะครับทำให้บอลไม่ลื่นหลุดจากเท้าง่ายจนเกินไปนักนั่นเองครับ ด้านในใต้ upper นะครับก็จะมีเหมือนกับเป็นแนวบุไมโครไฟเบอร์บางๆเอาไว้นะครับ ไม่ได้ช่วยเพิ่มความหนาของ upper สักเท่าไหร่นะครับ แต่ให้ feel ที่ค่อนข้างนิ่มเท้าเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของแนวรอยเชือกนะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางแบบมาตรฐานนะครับ แต่ส่วนที่น่าสนใจคือลิ้นรองเท้านะครับ ที่บอกว่าน่าสนใจเป็นเพราะว่า ตัว F50 Elite Messi ตัวนี้ได้นำดีไซน์ที่เมสซี่ใช้กับรองเท้าที่เขาใส่เองจริงๆนะครับ หลายๆคนที่ติดตามเพจของผม หรือว่าเป็นแฟนตัวยงของเมสซี่เนี่ยน่าจะพอทราบกันดีว่าเมสซี่มักจะขอให้ทาง Adidas เนี่ย custom ลิ้นให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้ารุ่นไหนก็ตามนะครับ เขาชอบที่จะใช้ลิ้นแบบบริโต้ นะครับ จะไม่ชอบใส่พวกที่เป็น upper ชิ้นเดียว หรือว่าลิ้นแยกอะไรต่างๆนานาเลยเขาใช้แค่บริโต้เท่านั้น ซึ่งตัว F50 Elite Messi รุ่นนี้นะครับ ก็ได้ใช้ดีไซน์ที่เป็นแบบบริโต้เช่นเดียวกับที่เมสซี่ใช้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก burrito tongue นะครับ burrito tongue เนี่ยคือลิ้นรองเท้าในแบบที่ เชื่อมออกมาจาก upper ฝั่งข้างใดข้างหนึ่งระหว่างข้างเท้าด้านในกับข้างเท้าด้านนอกนะครับ ก่อนที่จะ สอดเข้าไปใต้ upper อีกด้านหนึ่งนะครับ อย่างเคสของ F50 Elite Messi ตัวนี้ก็คือ upper เนี่ยจะมีส่วนที่เชื่อมจากข้างเท้าด้านนอกนะครับ แล้วก็จะมาสอดเข้าไปใต้ฝั่งข้างเท้าด้านในนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับ F50 ตัวสีคอลเลกชันปกติเนี่ยเขาใช้ลิ้นในแบบที่เป็นตัวเทคโนโลยี compression fit นะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะที่แยกตัวจาก upper สองข้าง แต่ว่าจะมีลักษณะเป็นเหมือนกับห่วงล็อกช่วงกลางเท้าแทน ซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าที่ผมทราบมาคือมีคนที่ไม่ชอบตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เพราะอาจจะรู้สึกว่ามัน บีบรัดช่วงกลางเท้ามากเกินไปทำให้ใส่ไม่สบาย หรือว่าคนที่มีเท้ากว้างๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าใส่ค่อนข้างลำบาก แต่ว่าตัวสำหรับตัวเนี้ยที่เป็น burrito tongue เนี่ยข้อดีของมันคือลิ้นแบบเนี้ยมันสามารถอ้าให้กว้างได้นะครับทำให้สามารถสวมรองเท้าได้ง่าย ก็คือเป็นมิตรกับคนเท้ากว้างมากกว่านะครับ แล้วก็ ให้ feel ที่สามารถแบบว่าปรับความกระชับช่วง กลางเท้าเนี่ยได้มากกว่า แต่ตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่า Burrito Tongue ตัวนี้ดีกว่าตัวเทคโนโลยี Compression Fit นะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ส่วนตัววัสดุของลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาใช้เป็นตัวผ้าถักพรามิดนะครับ แต่ว่าก็จะมีการเคลือบผิวด้านบนให้ด้วยซิลิโคนตรงนี้เอาไว้นะครับ ส่วนดีไซน์ของบริเวณข้อเท้านะครับ ก็จะเหมือนตัวปกติเลยก็คือเป็นแบบข้อสั้น ส่วนกรอบป้องกันส้นเท้านะครับ ก็จะเป็นแบบเกราะส้นด้านนอก ที่เชื่อมเป็นชิ้นเดียวกับตัวชุดพื้นเลยนั่นเองนะครับ ก็จะให้ความแข็งแรงมั่นคงช่วยล็อกส้นเท้าได้ดี สำหรับแนวบุบริเวณด้านในส้นเท้าแล้วก็รอบข้อเท้านะครับ ก็จะมีผิวสัมผัสที่เป็นเหมือนกับไมโครไฟเบอร์นิ่มๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะต่างจากสีปกติ ตรงที่เขาจะไม่ได้มีเป็น texture อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนปริมาณโฟมที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ถึงกับหนามากเท่ากับตัว Speed Portal แต่ก็ถือว่าให้มาเพียงพอเลยทีเดียวครับ สำหรับแผ่นรองพื้นแบบ Speed ที่มาในตัวรองเท้านะครับ ผิวสัมผัสด้านบนเนี่ยก็จะเป็นไมโครไฟเบอร์นิ่มๆ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นโฟมสีขาวชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งจะมีความบางกว่าแผ่นรองแบบ Comfort ที่แถมมานะครับ แต่ก็จะมีน้ำหนักที่เบากว่าด้วยเช่นกัน สำหรับชุดพื้นแบบ FG หรือว่า Firm Ground ของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันกับตัวชุดพื้นของสีคอลเลคชันปกติเลยนะครับ ก็คือใช้ชุดพื้นที่มีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Sprint Frame 360 เหมือนกันนะครับ ชุดพื้น Sprint Frame 360 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่นตัวในช่วงหน้าเท้าที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะสามารถดีดตัวได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับรุนแรงมากนักนะครับ ส่วนช่วงกลางเท้าเนี่ยก็จะมีการเสริมแกนแข็งเอาไว้เพื่อเพิ่มความมั่นคงในช่วงกลางเท้านะครับ ตัวปุ่มของชุดพื้น Sprint Frame 360 ตัวนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยปุ่มคู่หน้าที่เป็นปุ่มใบมีดทรงหัวลูกศรนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงปลายสตั๊ดที่เป็นเหมือนกับครีบช่วยในการจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม support ตรงกลาง 2 ปุ่มที่เป็นทรงหัวลูกศรเหมือนกัน ส่วนปุ่มที่เหลือตรงด้านหน้าเนี่ยจะเป็นปุ่มที่เหมือนกับเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ก็คือเขาเหมือนดีไซน์ให้ด้านในของตัวปุ่มเนี่ยจะมีความโค้งมน เพื่อช่วยให้เราสามารถหมุนตัวได้อย่างอิสระมากขึ้น มีความคล่องตัวมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ เพื่อที่เวลาที่เราเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะช่วยในการยึดเกาะพื้นสนามได้ดีขึ้น เรียกได้ว่าเอาจุดเด่นของทั้งปุ่มกลมและปุ่มใบมีดมารวมกันไว้ แต่ก็จะทำให้เป็น feel ที่แบบกลางๆนะครับ ไม่เด่นไปทางด้านใดด้านหนึ่งซะทีเดียว ส่วนตัวปุ่มด้านหลังนะครับ ตรงส้นเท้าก็จะเป็นปุ่มใบมีดทั้ง 4 ปุ่มเลยครับ ซึ่งชุดพื้นตัว FG หรือว่า Firm Ground ของตัวเนี้ย ผมก็จะแนะนำให้ใช้งานกับสนามหญ้าจริงเท่านั้นนะครับ แม้ว่ามันจะมีปุ่มที่ใกล้เคียงกับปุ่มกลมอยู่ พอสมควร แต่ว่าปุ่มด้านหน้ารวมถึงปุ่มส้นก็ยังเป็นปุ่มใบมีดอยู่ดี รวมถึงความยาวของปุ่มเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูง ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ดังนั้นการที่เอาไปใช้งานในสนามที่เป็น สนามหญ้าเทียมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ ก็จะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้งานกับสนามหญ้าเทียมสักเท่าไหร่ แต่สำหรับหญ้าจริงเนี่ยเรียกได้ว่าใช้งานได้สบายเท้ามากๆสำหรับเรื่องของชุดพื้นนะครับตัวสี Signature ของ Messi เนี่ยผมไม่เห็นมีวางจำหน่ายแค่ตัวชุดพื้นแบบ FG หรือว่า Firm Ground นี้เท่านั้นนะครับจะไม่มีตัว Hard Ground หรือว่า AG ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้นะครับสำหรับคนที่สนใจในชุดพื้นเหล่านั้นก็คงต้องมองเป็นตัวสีจากคอลเลกชันปกติทั่วไปแทนนะครับ ได้เวลามาลองชั่งน้ำหนักกันแล้วนะครับสำหรับเจ้า F50 Elite Messi ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ไซส์ 8 US 260 JP ครับ ก็จะเห็นว่าหนักอยู่ที่ประมาณ 183 กรัมนะครับ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับตัวสีคอลเลกชันปกติเนี่ย ตัวนั้นจะหนักอยู่ที่ประมาณ 175 กรัมนะครับ ตัวเมสซี่จะหนักกว่าอยู่ประมาณ 8 กรัม ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน้อยมากนะครับ น่าจะไม่ได้ทำให้รู้สึกถึงความแตกต่างในระหว่างที่ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมกำลังสวมเจ้า Adidas F50 Elite Messi นะครับ แบบตรงไซส์ตามความยาวเท้านะครับที่ 8 US 260 JP ครับ สำหรับตัวนี้นะครับลิ้นเป็นบริโต้ทางก็จะสามารถอ้าได้กว้างนะครับ เพื่อให้สวมเท้าได้ง่าย ก็จะเห็นว่าสวมได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เมื่อสวมเท้าลงไปแล้วนะครับ ผมต้องบอกแล้วว่า ว้าวนะครับ คือใส่สบายมากๆตั้งแต่ครั้งแรกที่สวม แล้วก็ให้ feel ที่นุ่มนิ่มสบายเท้ามากๆเลยนะครับ เทียบกับตัว Fiber Touch ที่ผมใส่มานาน break in มานาน แล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่นิ่มเชื่องเท้าสักเท่าไหร่เลยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่า ผมประทับใจกับ feel ของตัวเมสซี่ตัวนี้มากๆเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของทรงรองเท้านะครับ ก็จะไม่ได้แตกต่างไปจากตัวคอลเลคชันสีปกติ ช่วงหน้าเท้าเนี่ยจะมีความกว้างในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนช่วงกลางเท้าเนี่ยก็จะโอบกระชับรัดเข้ามา อีกเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับ รัดเท้าแน่นจนเกินไปให้ผมรู้สึกว่าอึดอัดหรือใส่ไม่สบายเท้านะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าใส่สบายมากๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องของลิ้นแบบบริโต้นะครับ ที่ทำให้ช่วงกลางเท้าเนี่ยมันสามารถปรับ ความกว้างได้อิสระกว่าตัว สีปกติที่เป็นตัว compression fit tongue นะครับ ตัวนี้จะให้ feel ที่เป็นธรรมชาติกว่า รวมถึงเป็นมิตรกับคนที่มีลักษณะเท้ากว้างมากกว่า ซึ่งนั่นรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆน่าจะเห็นได้ว่า upper เนี่ย โอบกระชับแนบชิดเท้าทุกส่วนของผมนะครับ แบบไม่เหลือพื้นที่ว่าง มากจนเกินไปเลยนะครับ เพดานหน้าเท้าเนี่ยก็ค่อนข้างต่ำนะครับ แนบชิดกับเท้ามากๆ แต่ก็ ไม่ได้กดเล็บเท้านะครับ รวมถึงความนิ่มของตัว Hybrid Touch เนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามัน นิ่มสบายนิ้วเท้ากว่านะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าโดนกดเล็บเท่ากับตัว Fiber Touch อีกด้วยนะครับ เรื่องไซส์เนี่ยผมแนะนำให้ใส่ ไซส์เดียวกับตัว F50 สีปกติเลย หรือใส่เท่ากับ รองเท้า Adidas รุ่นอื่นๆที่เพื่อนๆเคยใส่ได้เลยนะครับ ตัวผมเนี่ยเลือกใส่ตรงไซส์ตามความยาวเท้าเลยนะครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นไซส์ที่เข้ากับรูปเท้าของผมอยู่แล้วนะครับ ก็พอสวมแล้วก็จะมีปลายเท้าเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ความยาวมันจะโอเวอร์เล็กๆน้อยๆ ถ้าเกิดใครที่มีเท้าค่อนข้างเรียวแล้วชอบใส่พอดีปลายก็อาจจะลดครึ่งไซส์ได้ ส่วนเรื่องของความกระชับบริเวณรอบข้อเท้านะครับ ด้วยดีไซน์ของรองเท้าที่เป็นแบบ burrito tongue นะครับ ก็จะทำให้มีช่วงข้อเท้าที่ค่อนข้างอ้า นะครับ ให้มีช่องว่างให้นิ้วสามารถลอดเข้าไปได้ทั้งสองข้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหากับความกระชับรอบข้อเท้าแต่อย่างใดนะครับ ก็รู้สึกว่ายังล็อกกระชับ ข้อเท้าได้โอเคนะครับ บริเวณส้นเท้าเนี่ยก็รู้สึกว่าล็อกส้นเท้าได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ตัวโฟมที่ให้มาเนี่ยให้ความรู้สึกที่ใส่สบาย แล้วก็ล็อกกระชับส้นเท้าได้พอเหมาะครับ ส่วน feel ของชุดพื้น Sprint Frame 360 ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดพื้นที่ค่อนข้างบางนะครับ ส่วนเรื่องของความยืดหยุ่นเนี่ยก็เป็นชุดพื้นที่มีด้านหน้าที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ให้ความรู้สึกสบายเท้าเป็นธรรมชาติ อาจจะไม่ได้มีความสามารถในการดีดตัวที่รุนแรงเท่ากับรองเท้าสายสปีดบางรุ่น แต่ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างสบายฝ่าเท้ามากๆนะครับ แม้ว่าปุ่มจะค่อนข้างยาว แต่ว่าปุ่มที่ให้มาก็ถือว่า กระจายน้ำหนักตัวได้ดีนะครับ ยืนได้เต็มฝ่าเท้า ปุ่มไม่รู้สึกว่ายันฝ่าเท้าเลยนะครับ ก็ถ้ามานำไปใช้งานกับสนามหญ้าจริงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นชุดพื้นที่สบายเท้ามากๆเลยนะครับ แต่สำหรับสนามหญ้าเทียมเนี่ย ผมเคยมีโอกาสนำไปใช้อยู่นะครับ ก็ มีความรู้สึกว่าบางจังหวะเนี่ยปุ่มมันก็ยังล็อกพื้นสนามอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่าบางปุ่มของมันมีลักษณะเป็นปุ่มใบมีด ดังนั้นส่วนตัวผมจะไม่แนะนำให้ใช้งานกับสนามหญ้าเทียมนะครับ
และที่จบไปคือเจ้า Adidas F50 Elite Messi Triunfo Estrella นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถบอกผมได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่า F50 Messi ตัวเนี้ย มันคือ การกลับมาของ F50 จริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ชื่อเหมือนกับตัวสีปกติทั่วไปนะครับ Upper Hybrid Touch ที่เขาให้มาในตัวสี Messi ตัวเนี้ยทำให้มันได้ feel ที่นิ่มสบายกว่ามากๆ แล้วก็ให้มีความใกล้เคียงกับ feel ของตัว F50 Adizero ปี 2014 เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็นอกจาก feel ในช่วงแรกที่นิ่มแล้วก็ใส่สบายกว่าแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า ดีไซน์แบบลิ้นแบบ burrito tongue ตัวนี้ช่วยให้คนที่มีเท้ากว้างใส่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ใส่สบายขึ้นอีกด้วยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า เจ้า F50 Messi ตัวนี้ ดีมากๆ ดีกว่าตัว สีคอลเลกชันทั่วไปด้วยซ้ำในสายตาผมนะครับทำให้ผมสงสัยเลยด้วยว่าทำไมเขาถึงไม่ทำสีปกติทั่วไปให้เหมือนกับตัวสีเมสซี่ตัวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ความชอบของผมอาจจะแตกต่างจากของเพื่อนๆก็ได้นะครับ เรื่องของรองเท้าเนี่ย มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ผมไม่ได้บอกว่าตัวไหนดีกว่ากันนะครับ เพียงแค่ผมชอบตัวนี้มากกว่า แต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายๆคนที่ชอบตัวสีคอลเลกชันปกติมากกว่าตัวสีเมสซี่ตัวนี้อยู่แน่นอนเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจในรองเท้าคู่นี้นะครับ F50 Elite Messi เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วไปในประเทศไทยนะครับ
ก่อนจากกันไปนะครับ ผมฝากเพื่อนๆช่วยกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับ แล้วก็กดปุ่มรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อติดตามช่องของผม VFB volkyfootballboots นะครับ เวลาที่ผมมีวิดีโอตัวใหม่ๆมา เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะมีช่องทางโซเชียลมีเดียให้ได้ติดตามกัน ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง Instagram หรือว่าทาง Tiktok นะครับ ก็ทั้ง 3 ช่องทางจะมีลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็คงหมดลงไปเท่านี้แล้วนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ